อย่างเงี้ย ใครเขาทำกันวะ
จะมีอ่ะจะมีที่ไหน
เออ
มันมีปั๊ม เอ็ม ห้าสิบ เหลืออันหนึ่ง
เหลือ
มันเหลือวางไว้เยอะ
ใช้คำว่าเหลือ
เหลือ
ใช้คำว่าเหลือด้วย อาจารย์เอตัวเองสวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาวันนี้อยู่กันในช่อง
จะเอตัวเอง
Biker Buffet นะครับอยู่กับพี่พศเหมือนเดิม
ครับผม
และก็อยู่กับรถบานโบของเขา
ครับ
หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมพาไปชมเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ Touring
เซอร์
แล้วมาคันนี้ก็ ก็ก็
ก็ก็
คือคันนี้มันเตะตานะ
ใช่มันดูเรียบๆนะพี่นะมันดูเรียบๆเนาะ
หลายคนเห็นไม่มีอะไรไม่ไม่ได้แต่งอะไรหรอกก็ทั่วไปมีปั๊มเบรกมีชิลมีอะไรอย่างเงี้ยก็เนาะก็ทั่วไป
อ่า ทั่วไป ชิวอ่า มีท่ออะไรอย่างเงี้ย
รถเดิมๆติดกล่อง
เออรถเดิมๆติด
เอออ่าอ่า
ธรรมดาครับ
กล่องอืมรถเดิมๆติดกล่อง
อ่า อืม
แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย อย่างเงี้ย ใครเขาทำกันวะ
จะมีอ่ะจะมีที่ไหน
เออ
ใช่ไหม
คือคือจริงๆพี่ก็แค่ใช้มือ
ใช่ก็ใช้มือพับได้
ก็จบแล้ว อืมแล้วทำไมพี่ทำไมถึงมาใช้ตัวนี้
อ๋อเน้นความสะดวกสบายครับเวลาเข้าเมืองเวลามุดอะไรอ่าไม่ต้องเอื้อมครับ
อ๋อเราไม่ต้องเอื้อมแล้ว ไปเอื้อมมันก็บางที
มันมันก็เสีย
กดปุ่มอย่างเดียว
ก็ลำบาก
เสียเวลาแล้วพี่เวลาลอง
อืมอ๋อพี่ก็แค่กด
ใช่ครับ
อ่ะพับไปแล้ว อ่าอันนี้อัน
ปุ่มบุบเดียว
อันอันนี้อันนี้ก็ยังเข้าใจเหตุผล
อ่าเข้าใจ
อ่า ข้างหน้าล้อหน้า
อันเนี้ยอันนี้แหละต้องแล้ว
ล้อหน้าเป็นดิสคู่
ครับ
รู้สึกจะเป็นคันแรกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
คันแรกของ อาร์ วี ดีกว่าถ้าพูดอาร์
ของไอ เอส วี
วี ครับใช่
อ่าอันนี้อันนี้เพราะอะไรถึงแปลงดิสคู่พี่
ตอนแรกจะใส่ข้างเดียว
อ่า
อืม
ข้างเดียวก็คือมี เอ็ม ห้าสิบ คู่หนึ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
จะใส่หน้าหลัง
อ่า
ตอนแรกที่คิดไว้ก็คือหน้าข้างเดียวสเต็ปของมันอยู่แล้ว
พอแล้วแค่นี้
อ่าพอแล้ว
พอแล้ว ตอนเสร็จแล้วก็เลยลองถามพี่ลินเล่นๆว่า เออพี่พอสร้างขายฝั่งได้ไหม
เนี่ยพี่ก็ไปถามเขาอะแล้วมันก็เลยโบเลยเนี่ยก็พี่ไปถามเขาอะถ้าพี่ไม่ถามเขามันก็จบแล้ว
ก็เลยถามเขาเล่นๆบอกเออทำให้ได้
อ่า
อ่ะแล้วล้อเองจะทำยังไงอ๋อผมไปหาทำเอง
อ่า
เอางี้กูทำให้
อ้าวจบเลย
แล้วจบเลยคำเดียว
จบเลย
ลากเลย
ใช่
เรียบร้อย
ลากเข้าร้านเลย
เรียบร้อย
ทำเลย
เรียบร้อย
ใช่ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เลย
โอเค ล้อหน้าอย่างพอล้อหน้าก็โอเคก็เข้าใจ
อ่าโอเคเข้าใจ
ครับ
แต่ที่ไม่เข้าใจคือล้อหลังพี่
ทำไมมัน
พี่ใส่สี่ pot เลยเหรอ
ตอนแรกมันเป็นปักข้าง
อ่าปากข้างจะเป็นสอง
แล้วมันเหลืออ่าใช่ครับแล้วมันมีปั๊ม
pot
เอ็ม ห้าสิบ เหลืออันหนึ่ง
เหลือ
มันเหลือวางไว้เยอะ
ใช้คำว่าเหลือ
เหลือ
ใช้คำว่าเหลือด้วยเออ
เหลือเหลือเหลือเหมือนอยู่อยู่หลังตู้เย็นอะไรเงี้ยก็
อืม
อยู่ในตู้อยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
เออ ก็เอามาใช้ซะ
ใส่ซะเลย
นั่นไงนี่พี่กะว่าขับมาสองร้อยกรัมทีหยุดนิ่งตรงนี้เลย
ให้อยู่เลย
อยู่เลย
หัวทิ่มมันพี่แบบว่า งงมาปวดหัว
ปวดหัวจริงๆปวดหัวจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม
เราปิดคลิปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
อ่ะยังยังไม่ยังรีวิวก่อนสิหนีไปไหนเราเขารอดู
อ๋อ โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชม
อ่ะ
Forza สามห้าศูนย์ของพี่พจน์นะครับที่เรียกได้ว่า แต่งใช้งาน
โบเรียกว่าโบ
โบ พี่ขอสักทีนึงได้ปะ
อะไรครับ
โบพี่
จะเอ๋ตัวเองสักทีนึง
อาจารย์เอ๋ยังไงดีพี่
ให้กล้องเลยพี่
ฮะ
ขอขอพี่เดียวๆทีนึงได้ปะ
อือหือ
ทีเดียวเลย
อะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมพี่
ได้เอาเลยพี่เชิญครับ
อ่า
จ๊เอ๋
เอามาเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันไปไปไป
นี่ก็ก็ก็
โอเคครับเรามาดูกันในส่วนของ Forza สามห้าศูนย์ของพี่พจน์กันอ้าวเริ่มจากชิ้นแรกก่อนชิวหน้า
ครับผม
ชิวหน้าของอะไรครับ
เอ่อ Speed นะครับ
สปีดสปีดี้อ่า
ใช่ครับ ครับผม
ขอแค่เปลี่ยนเฉยๆนี่หว่าไม่ต้องอะไรเลยมันชิวไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช่เป็นชิวไฟฟ้าอย่างเดียวก็เปลี่ยนให้มัน
เออ
ยกสูงขึ้น
ครับ
ให้มันสูงขึ้น
แต่ที่นี้น่าจะต้องทำทั้งเซ็ตอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ยกได้อะชิวไฟฟ้า
ครับ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้า
นี่กระจกไฟฟ้าเหมือนรถยนต์เลยเว้ย นี่อยากให้ดูมากงานเขาละเอียดนะเป็น ทรี ดี Print
ทรี ดี Print ก็คือจะไม่มีรอยต่อ
ใช่มันสวยมากมันดูดีเลยลงตัวดี
ใช่ครับ
ใช้งานง่ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับแค่ปุ่มเดียวเองครับ
อ๋อปุ่มอยู่นี่
ปุ่มอยู่นี่ครับ
อ๋อกดทีนึงมันก็ปิดแล้ว
ปิด ครับผม
อ่า น่าสนใจ แล้วก็จะมีนี่อะไรนะเบรก
เบรกแมมโบ้ครับอิตาลี
เบรกหน้า แบมโบ้ซ้ายขวาเลยไหมพี่
ซ้ายขวาครับซ้ายขวาขวาเป็นเบอร์สิบเก้าซ้ายเป็นเบอร์
หนึ่งเก้า
สิบหกครับ
อ๋อซ้ายนี่จะสิบหกจะเล็กกว่าหน่อย
ใช่เล็กกว่าหน่อยครับ
อืม
เพราะเป็นเอ่อปะ กระปุก Rizoma ตัวปลาใหญ่ทั้งคู่
ตัวปลาใหญ่ทั้งคู่ Rizoma สีทอง
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
แล้วก็มี
มีอะไรอีกไหมพี่กันสะบัดนี่ใส่กันสะบัดด้วย
กันสะบัด ใช่ครับ
Öhlins
Öhlins ครับ เอส ดี ศูนย์ศูนย์แปดสีดำทอง
คุมโทนอีกแล้ว
คุมโทนครับ
อืมลงมาข้างล่าง
ใช่
ตรงนี้เป็นเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อกันลื่นต้องพูดว่ากันลื่นกันลื่นใช่ครับ
กันลื่น
กันลื่นพักเท้า
นี่ผักขาว
พักเท้า จี ที อาร์ ครับ
จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้าไหมพี่
อ่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ พวกนี้จะเป็นของของ จี ที อาร์ทั้งหมดเลยที่เป็นใช่ครับ
จี ทีอาร์ หมดเลยทั้งเซต
แล้วก็ท่อเป็นอาคาโควิก
ท่อ ครับวิก
ตรงรุ่นแท้
ตรงรุ่นแท้เลย
ใช่ครับแล้วก็มีโช้ค Öhlins ตรงรุ่นครับ
แล้วก็มีโช้ค Öhlins ตรงรุ่นเอ๊ะอันนี้มันมีครอบอะไรข้างหลังโมโตซ่าด้วยนี่
ของมอโตซ่าครับเป็นตัว กันหินดีดกันอะไรเงี้ยครับเป็นของแต่งครับ
อ๋อ
ใช่
ผมแอบเห็นแอบเห็นข้างในนิดนึงคันนี้
ครับ
สีแดงๆ
กันน้ำดีดพวกหินดีดครับ
อ๋อใส่หมดเลย
ใช่ครับ
โอเครู้เรื่อง
ครับผม
เดี๋ยวขอขอมาดูข้างหลังก่อนละกันนี่น่าสนใจมากอันนี้ที่ผมบอกคือว่า
ครับ
พี่ใส่ทำไมเนี่ย สี่ pot หลังเนี่ย
พอดีปั๊มมันเหลือไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยถามพี่ลินว่ามีแบบจับปั๊มร้อยมิลไหมเขาบอกมีผมก็เลยจับยัดใส่เลย
หัวทิ่มหัวตำแน่ๆเลย
ใช่
<laughs> ไปดูล้อหน้าดีกว่าปะ
ครับผม
มาดูล้อหน้าไฮไลท์เลย
ครับผม
ดิสคู่
ดิสคู่
สามห้าศูนย์ดิสคู่
ปั๊ม เอ็ม ห้าสิบซ้ายขวาครับผม
ปั๊มเอ็ม ห้าสิบ ซ้ายขวา
ใช่ครับแล้วก็ใช้เป็นจานของอาราชิครับ
ดูนี้ จานอาราชิซ้ายขวาเหมือนกัน
ใช่ครับ
งานแปลงนี่สุดยอดมากเลยคันนี้
พี่ลินทำให้
นี่พี่ลินก็ยังมีก็สามารถไปทำได้ถ้าสนใจ
ใช่ครับไปสามารถทำได้ครับ
อืม
ไม่ไม่แพงอย่างที่คิด
ไม่แพงไม่แพงที่คิดแล้วก็จะมีเป็นสปอตไลท์
ครับไม่แพง สปอตไลท์ครับ
เพิ่มเพิ่มความสว่างในการเดินทาง
เดินทางตอนกลางคืนครับ
ใช
ใช้แต่ตอนคืน
่ โอเคมีอะไรไหมพี่
ก็จะมีก็ไม่มีอะไรก็มีแค่กล่องหลัง
กล่องหลังเนี่ย
ใช่ครับผม
กล่องหลังก็ของอะไรครับพี่
กล่อง Shark ครับสี่แปด
ของชาร์ก
ใช่ครับ
แล้วก็มี
มี
แหลก
rack ครับของ จี ที อาร์ ครับ
ตรงรุ่น
ใช่ครับตรงรุ่น
อืมโอเคก็ประมาณนี้นะพี่พศ
ครับผม
โอเคครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
เออโอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโบเลย
โบ
มันถึงพี่อะโบเลย
<laughs>
มีคนอู้งานด้วยแหละเนาะพี่เนาะ
ใช่
เออ
เฮ้ย
อยู่ๆก็โอ
มายกเล่น
้ เออ
เปล่า
แต่อยู่ในพื้นที่
ใครใครไม่มีเออนั่นน่ะได้ยินเสียงแล้วน่ะ
เหรอ เราไง
ไม่ไม่ใช่ผม
เราไง
ใคร
อืม
เราชอบโทษคนอื่นเนี่ย
อ่าอย่ามีคลิปยืนยันนะ
ยืนยันนะลงได้นะ
เฮ้ย
ลงนะ
ไม่มีไม่มีใครไม่มีไม่มี
โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่อง Biker Buffet ข้างล่างและอย่าลืมนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วไงในรอเพื่อนรออยู่เห็นไหม
เฮ้ย
เออเพื่อนรออยู่อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
Biker อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Biker นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมอีกแล้วบ้านเราเพื่อนเราอ่ะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Biker Buffet นั่นไงเห็นไหมไม่จบสักทีวันเนี้ย
เฮ้ย เอาอีกนิด
เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งใช่ไหม
อ่ากำลัง
กดกดสั่นกระดิ่งช่อง Biker Buffet ด้วยนั่นไง
ครับผม
อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Biker Buffet ด้วยนะครับ
เฟ่ด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะอ่ะมึงพูดว่าอะไรนะ
เงินโรเดเฟ่ด้วยครับ
ก็เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณพี่พจน์มากๆนะครับสองคันเลยขอบคุณมากครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
หลายชั่วโมงเลย โอเคขอสักทีนึงได้ปะ
โอ้พี่เอาเอาเอาไอ้อันนั้นเนี่ยไปตัดลงอีกทีพี่
โอเควันนี้
อย่าให้พวกนี้มันตั้งกล้องรอ
ยังไงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผมครับสวัสดีครับ